สวัสดีชาวทีเด็ดกินเต็มทุกท่านนะครับอยู่กับผมเฮียเผือกนะครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์บอลกันอีกแล้วนะครับเจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับที่ผมจะคัดมาเน้นๆให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้ติดตามกันนะครับก่อนเกมแล้วก็ความพร้อมต่างๆนะครับของฟุตบอลประจำวันพฤหัส ก็มีหลากหลายคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลาลิก้าสเปนนะครับฟุตบอลยุโรปนะครับทั้งคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายก็จะหยิบยกมาเจ็ดคู่เน้นๆนะครับก่อนไปฟังบทวิจารณ์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับรวมไปถึง แอท พี เค สามสิบสาม นะครับก็แอดเข้ามาร่วมครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะครับ วันนี้นะครับคู่แรกขอไปที่ลาลิก้าสเปนก่อนนะครับเที่ยงคืนตรงจะเป็นการพบกันระหว่างจีโรนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่ามาดูสถิติของจีโรนากันก่อนนะครับเจ้าบ้านเนี่ยไม่ชนะมาสี่เกมติดแล้วนะครับห้านัดหลังสุดชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนผู้มาเยือนโอซาซูน่านะครับห้าเกมหลังสุดชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งคู่นี้นะครับ head to head ในการเจอกันนะครับห้าเกมหลังสุดเป็นจีโรนาที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้สองนะครับส่วนโอซาซูน่าชนะได้หนึ่งแล้วก็เสมอกันอีกสองนัดซึ่งการชนะของจีโรนาที่มีเหนือกว่าโอซาซูน่าสองนัดเนี่ยเป็นการชนะเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับจีโรนาเอาชนะ โอซาซูน่าได้ทั้งไปและกลับ เกมนี้นะครับต้องบอกว่าจิโรนาได้เล่นในบ้านนะแต่ว่าฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้แอตมาดริดถึงศูนย์ประตูต่อสามนะแล้วก็เปิดหัวลาลิก้ามาเนี่ยมีเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับแต่ว่านัดนี้จะเป็นนัดแรกนะครับที่พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง เอ่อประจำซีซั่นนี้นะเป็นเกมแรกเลยนะครับจิโรน่านะครับวันนี้เนี่ยตัวผู้เล่นหลักๆยังอยู่กันครบนะแถมจะได้ผู้เล่นอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือวาลารีเฟอร์นันเดสที่มีการป่วยนะครับเกมนี้น่าจะ หายกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งสำรองอย่างดอนนี่ฟานเดอร์เบกวันนี้มีโอกาสสลับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับรวมไปถึงพวกตัวจริงต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรมิโอโรเมอูนะครับมียานเกลเอเรรานะครับในตำแหน่งกองกลางส่วนแนวรับเนี่ยนำมาโดยตัวเก่าอย่างเดลี่บลินนะครับจัดจับคู่กับ ดาวิดโรเปสนะครับส่วนแนวรุกนะครับก็มีอาบาลุยสนะครับมีไบอันกิลเป็นตัวริมเส้นแล้วก็วิกเตอร์ซีการคอฟส่วนผู้มาเยือนโอซาซูน่านะครับมีตัวเจ็บแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับก็คือเอลิเก้บาจาวนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับทีมมากนักโอซาซูน่าเนี่ยก็มีความมั่นใจพอสมควรนะเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ โอซาซูน่าเนี่ย เปิดลาลิก้ามาสองนัดมีสี่คะแนนนะครับก็เท่ากับว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยได้เล่นในบ้านทั้งสองนัดเกมนี้ต้องมาเยือนเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนะครับตัวหลักๆของโอซาซูน่านะครับแดนกลางก็นำมาโดยลูคัสโตโลนะครับเป็นหัวใจในแดนกลางนะครับแนวรุกรูบินกาเซียเกมที่แล้วยิงประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นไบอันซาลาโกซาแดนหน้าเป็นอันเต้บูดิเมีย คู่นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นฝั่งคิโรนานะครับที่หนึ่งช่วงตัวหนึ่งลูกเต็มๆก็คิโรนาอย่างที่บอกไปนะครับประเดิมมาสองเกมแรกยังไม่ชนะใครเลยนะครับซึ่งก็ความมั่นใจก็หดหายไปพอสมควรแต่เป็นสองเกมที่พวกเขาเล่นนอกบ้านทั้งสองเกมดังนั้นวันนี้พวกเขาจะได้กลับมาเล่นเฝ้ารังอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในแง่ของขุมกำลังก็ถือว่าดูดีดูดีเลยนะครับไม่ได้มีตัวเจ็บหรืออะไรมากมายนักส่วนโอซาซูน่าก็ถือว่าเล่นด้วยความมั่นใจนะครับเพราะว่าสองนัดแรกนี่ยังไม่แพ้วันนี้มาเจอกันก็ถือว่าถูกที่ถูกเวลาสุดๆนะครับ โจทย์หนึ่งประตูของคิโรนาผมมองว่าวันนี้คิโรนาจะมีสามคะแนนแรกในลาลิก้าสเปนนะครับแล้วก็ ถือว่าเชียร์ได้สำหรับคิโรนานะครับวันนี้ขอวัดไปที่คิโรนาเลยนะครับเอาชนะโอซาซูน่าได้สองประตูต่อศูนย์ก็ไม่น่าจะยิงกันเยอะนะครับสำหรับคู่นี้ อีกหนึ่งคู่ลาลิก้าสเปนนะครับตีสองครึ่งลาพามาสจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะครับลาพามาสเจ้าบ้านเนี่ยก็ห้าเกมหลังสุดชนะแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็ไม่ชนะใครเลยมาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับส่วนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดห้านัดหลังสุดหลุดแพ้แค่เกมเดียวนะครับชนะถึงสามนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดเท่านั้น คู่นี้นะครับมาดู head to head ในการเจอกันสักนิดหนึ่งเจอกันห้านัดหลังสุดนะครับเรอัลมาดริดเอาชนะลาสพามาสไปได้ถึงสี่นัดแล้วก็เป็นการชนะสี่นัดติดด้วยนะครับถือว่าสถิติของมาดริดเนี่ยค่อนข้างข่มเลยทีเดียวมาดูความพร้อมของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับลาพามาสเนี่ยเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้เลกาเนสนะหนึ่งประตูต่อสองนะครับเกมนี้จะได้กลับมาเฝ้ารังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องเจอศึกหนักกับมาดริดเลยนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บของลาพามาสก็จะมีอัดยานานาไซนะอดีตเด็กของแมนยูนะครับแล้วก็มีเปจิโน่นะครับสองแข้งที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้ส่วนผู้เล่นหลักๆของลาพามาสก็ยังอยู่กันครบนะแดนกลางนะครับสกอตแมคเคนนานะครับนำทัพมีจอมทัพเป็นจาวีมุนยอสนะครับแล้วก็มีแนวรุกอย่างซานโดรามิเลสนะครับกองหน้าตัวเป้าเป็นโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี ส่วนฝั่งผู้มาเยือนราชันชุดขาวนะครับแน่นอนว่าเอดูอาโดกามาวิงกานะมีการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึง มีพวกดาบิดอาราบาก็เจ็บอยู่แล้วแล้วก็จูดเบอร์ลิงแฮมนะครับ ราชันชุดขาวเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มบายาโดลิดมาถึงสามประตูต่อศูนย์นะก็ความมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยนะครับเกมนี้นะครับต้องเป็นฝ่ายมาเยือนบ้างตัวหลักๆยังอยู่กันครบนะครับแนวรับแดนิลคาบาคาวนะครับมีอีเดมิลิเตาจะจับคู่กับอันโตนิโอรูดิเกอร์แบ็กซ้ายนะครับเป็นฟานกาเซียแดนกลางเฟเดบาเบเด้นะครับโอเรเลียงชูอาเมนี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยเกมที่แล้วของมาดริดเนี่ยเขาใช้อาดากูแลนะครับเป็นตัวจริงนะส่วนแนวรุกนะครับสามประสานเหมือนเดิมเลยโรดิโก้นะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็เวเนซิอุสจูเนียร์นะครับ คู่นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาเป็นฝั่งมาดริดนะที่ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ หนึ่งจุดสองห้า วันนี้เนี่ยเข้มข้นแล้วก็มันแน่นอนนะครับมาดริดเนี่ย โอเคเกมล่าสุดชนะได้ สามศูนย์ ก็จริงแต่ก็มายิงในช่วงท้ายนะครับแล้วก็เอ่อพวกเอ็มบัปเป้หรืออะไรเงี้ยก็ถือว่ายังค่อนข้างฝืดอยู่นะแนวรุกของมาดริดนะครับก็ยังต้องอาศัยตัวสำรองลงมาเปลี่ยนเกมนะครับเกมนัดนี้มาเยือนลาพามัสก็ถือว่าไม่ใช่เกมง่ายของพวกเขานะเพราะว่า แน่นอนว่าลาพามัสเนี่ยยังไม่มีสามคะแนนนะครับในลาลิก้า ปีนี้นะครับแล้วก็โอเคว่าสถิติเจอกันมาดริดอาจจะดูขมๆหน่อยนะครับแต่ว่าการมายิงขาดก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามนะผมมองว่ามาดริดเนี่ยขุมกำลังที่ดูเหนือกว่าเยอะมากเกรดบอลดูเหนือกว่าเยอะมากแม้จะแม้จะต้องมาเยือนนะครับแต่ว่าเรื่องของอย่างที่ทราบกันเกมล่าสุดมาดริดก็ rotation พวกเอนดริกหรืออะไรก็ลงมายิงดังนั้นวันนี้นะครับมาดริดมา หนึ่งจุดสองห้า ก็น่าลุ้นยิงสองยิงสามเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ง่ายแต่ผมมองว่าลุ้นได้นะครับลุ้นมาดริดลุ้นเกมนี้ยิงกันเยอะไปเลยนะครับสำหรับเออลาพามัสเจอกับราชันชุดขาวนะครับก็ฝากมาดริดไว้ด้วย มากันที่คู่ต่อไปเลยนะครับขออนุญาตไปที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบเพย์ออฟนัดที่สองแล้วนะครับคู่นี้เนี่ยผมหยิบยกมาตีหนึ่งตรงนะครับเบซิกตัสทีมจากตุรกีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูกาโน่ทีมจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เกมแรกเตะกันที่บ้านของลูกาโน่เสมอกันสามประตูต่อสามถือว่ายิงกันเยอะมากแล้วก็สนุกสุดมันเลยทีเดียวนะครับมาดู head to head ของทั้งคู่กันหน่อยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเกมแรกเนี่ยเล่นที่บ้านลูกาโน่เสมอกัน สามสาม นะแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับก็ต่างฝ่ายต่างเอาชนะไปได้ทีมละหนึ่งครั้งนะครับผลงานห้านัดหลังสุดนะครับขอดูที่ฝั่งเจ้าบ้านเบซิกตัสก่อนนะครับชนะได้ถึงสี่นัดแล้วก็เสมอเกมล่าสุดที่ไปเยือนลูกาโน่นี่แหละนะครับสามประตูต่อสาม ส่วนฝั่งลูกาโน่นะครับผลงานห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับมาดูความพร้อมที่เจ้าบ้านเบซิกตัสก่อนเลยนะครับก็ไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดต่อกันนะครับถือว่า ความมั่นใจค่อนข้างเยอะเลยวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับจะไม่มีพวกที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับประมาณสามรายนะเนซิปอุยซาวนะครับมีซานดุยดีนอฟนะครับแล้วก็เทอร์ซี่ที่มีการบาดเจ็บนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรแกนหลักๆของเบซิกตัสนะครับก็ นำมาโดยเกตซอนเฟอร์นันเดสนะครับที่ทำสองประตูในเกมแรกนะครับมีกาเบรียลเปาลิสตานะครับมิดซอนลาซิก้าลาฟาซิวานะครับแล้วก็หัวหอกตัวเก๋าชีโลอิโบมิเล่นะครับ ส่วนฝั่งลูกาโน่นะครับความพร้อมเกมนี้นะครับมีข่าวดีนะครับอาเบียนไฮยาลี่กองหลังตัวหลักที่พ้นโทษแบนเกมนี้จะกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ายังมีสองนักเตะที่มีการบาดเจ็บอยู่ยังไม่ฟื้นนะครับแกนหลักๆของลูกาโน่นะครับอุสมานดุมเบียกองกลางกัปตันทีมนำทัพนะครับมีเลนาโตสเตเฟนนะครับแนวรุกทีมชาติสวิตนะครับแล้วก็หัวหอกชาวอาร์เจนไตน์นะครับอย่างอิกนาซิโออาลิเซดานะครับเป็นตัวชูโรง คู่นี้นะครับยังได้ลุ้นกันยาวๆเนื่องจากเกมแรกในบ้านลูกาโน่เนี่ยแลกหมัดกันมาสนุกเลยนะครับ เบซิกตัสแน่นอนว่าได้เปรียบเรื่องของการเฝ้ารังนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครแต่ลูกาโน่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเกมบุกพวกเขาก็ดูดีเหมือนกันนะครับแลกกันไปแลกกันมาเชื่อว่าเจ้าบ้านยังจะดูดีกว่านะครับด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยเรื่องของเกรดบอลที่ดูเหลื่อมกว่านิดๆน่าจะ เบียดเอาชนะลูกาโน่ไปได้นะครับแต่ว่าแฮนดิแคปที่เปิดออกมานะครับเป็นฝั่งเบซิกตัสที่ดูดีกว่าถึง หนึ่งจุดสองห้า เป็น เป็นตัวเลขที่เยอะไปนิดนึงนะครับดังนั้นคู่นี้ขอเชียร์ลูกาโน่ดีกว่านะครับยิงกันไม่เกินสามลูกนะครับลองลูกาโน่ไม่น่าจะแพ้เกินหนึ่งประตูอีกหนึ่งคู่นะครับตีหนึ่งตรงเหมือนกันอันเดอร์เลดนะครับทีมจากเบลเยียมจะเปิดบ้านเจอกับนีดาโมมินนะครับทีมจากเบลารุสนะครับ คู่นี้นะครับผลงานห้านัดหลังสุดของอันเดอร์เลดต้องบอกว่าสวยสดงดงามเลยนะครับชนะถึงสี่หลุดเสมอเกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนฝั่งดินาโมมินเนี่ยแพ้ถึงสามนะครับชนะแค่สองเกมจากห้านัดหลังสุดนะครับซึ่งเป็นการแพ้สองเกมติดด้วยของดินาโมมินส์นะครับ เอ่อเกมแรกนะอย่างที่ทราบการเกมนี้เป็นเกมนัดที่สองนะครับเกมแรกเนี่ยอันเดอร์เลดกุมความได้เปรียบนะครับบุกไปเอาชนะดินาโมมินส์มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้อันเดอร์เลดเจ้าบ้านนะครับจะก็ถือว่าได้เปรียบสองเด้งนะเพราะว่าตุนไว้ก่อน หนึ่งศูนย์ ในนัดแรกแล้วก็เกมนี้ได้มาเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับความพร้อมจะขาดสามตัวหลักที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยานเฟตองเกนตอแกนอาซานะครับแล้วก็ฟรานซิสอามูซูนะครับส่วนแกนหลักตัวอื่นๆเนี่ยถือว่ายังอยู่กันครบนะครับนำมาโดยมาเทียสยอร์เกนเซนนะก็เป็นแนวรับตัวใหม่นะครับแล้วก็มีพวกลุกวิทอัลกุสตินสันนะครับมีมาร์ทลิสนะครับแล้วก็อันเดสเดเยอร์นะครับหลุยวาตเกสนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวแนวรุกนีซอนอังกูโล ส่วนฝั่งดินาโมมินส์นะครับก็แพ้มาสองเกมติดแล้วนะครับสภาพทีมเกมนี้ไม่มีปัญหารบกวนเพิ่มเติมนะครับคาดว่าน่าจะใช้ชุดหลักลงสนามต่อไปนะครับนำมาโดยเซอร์เก้โปลิเตวิชนะครับกองหลังกัปตันทีมมีพวกวานิสลาฟคาลินินนะครับอเล็กเซกาฟลิตโลวิชนะครับแล้วก็พวกโตเต็มเมลนิเซโกนะครับ แล้วก็ตัวความหวังของพวกเขานะในแนวรุกเนี่ย ก็มีพวกอีวานบาค่านะครับสตีเฟนอัลเฟรดนะครับพวกนี้สำหรับดินาโมมินส์นะครับดังนั้นคู่นี้ฝากเชียร์ underrate นะครับเปิดออกมาแฮนดิแคปเนี่ยมาที่ underrate หนึ่งจุดห้า ลุ้น underrate ยิง สองศูนย์ เลยนะครับสำหรับคู่นี้ คู่ต่อมานะครับตีหนึ่งตรงเหมือนกัน อาแจ็กซ์ นะครับทีมเก่งจากฮอลแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับยากิโลเนียนะครับทีมแกร่งจากโปแลนด์นะครับ คู่นี้นะครับสถิติของอาแจ็กซ์ห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สองนะครับส่วนผู้มาเยือนยากิโลเนียเนี่ยห้าเกมหลังสุดแพ้ทั้งห้านัดนะครับ คู่นี้เกมแรกในการเจอกันนะครับเกมแรกเนี่ยที่บ้านของยากิโลเนียเนี่ยแพ้อาแจ็กซ์ถึงหนึ่งประตูต่อสี่นะก็ถือว่าการที่จะพลิกล็อกกลับมายากมากๆนะครับ อาแจกวันนี้จะได้เฝ้ารังด้วยนะครับก็ตุนไว้ถึงผลต่างเนี่ยถึงสามลูกนะเพราะว่านัดแรกไปยิงเขามา สี่หนึ่ง นะครับนัดนี้เนี่ยเล่นสบายเลยแล้วก็อาจมีการปรับทัพด้วยนะครับเนื่องจาก ในเกมสุดสัปดาห์วันอาทิตย์เนี่ยในเกมลีกพวกเขาต้องเจอกับเฟเยนูร์ดนะครับก็ถือว่าเป็นศึกสำคัญดังนั้นวันนี้สกอร์ตุนเยอะแล้วก็มีโอกาสปรับทัพค่อนข้างสูงนะครับพวกแข้งสำรองอย่างพวกแดนิเอเลลูกานี่นะครับตัวใหม่ที่ยืมตัวมาจากยูเวนตุสนะครับบังโก้ฟานเดนบูมเมนนะครับเบอร์ทานตาโอเล่ไบรอันบ๊อบบี้มีโอกาสสลับกลับมาออกสตาร์ทบ้างนะครับส่วนแข้งเจ็บเนี่ย ก็ยังไม่มีใครฟื้นนะพวกโอเว่นไวเดาพวกนี้ครับยังเจ็บอยู่นะแล้วก็มี การตอนอาวีล่านะครับยังชวดเหมือนเดิม ตัวเก๋าๆของ อาแจ็กซ์ นะครับโยซิฟชูตาโร่นะครับมีแคนเนตเทเลอร์จอร์แดนแฮนเดอร์สันพวกนี้ยังคงปักหลักเหมือนเดิมนะครับ ส่วนฝั่งยากิโลเนียผู้มาเยือนเกมนี้ถ้าเกิดจะพลิกสถานการณ์ต้องบอกว่ายากมากๆเพราะว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาถือว่าน่าสลดหดหู่นะครับอย่างที่บอกไปแพ้มาห้าเกมรวดเกมนี้ไม่มีหนึ่งกองกลางที่เดี้ยงยาวนะครับดาเมียน วอยคาคอฟสกี้นะครับส่วนแกนหลักตัวอื่นๆวันนี้ก็ต้องจัดเต็มนะครับเล่นเพื่อศรัทธาน่าจะพลิกนรกยากมากนะครับเชซุสอิลมานแนวรุกกัปตันทีมนะครับตัวอื่นๆอย่างพวกดาเนียนดีเกเกสนะครับมีมิกิบีย่านะครับยาโรสลาฟคูบิสกี้ยาโกซูลินนอฟนะครับแล้วก็ยาเมนดียาบี้ฟาดิก้านะครับคู่นี้ก็อาแจ็กซ์เนี่ยแทบจะตีตั๋วไปแทบจะเกินหนึ่งจุแทบจะเกินค่อนไปเกินครึ่งตัวแล้วแหละเพราะว่าตุนไว้เยอะมากนะครับแล้วก็เกมนี้มีการ rotation แน่นอนนะครับเพราะว่ามีเกมลีกนะสำคัญรออยู่ เชื่อว่าการ rotation ของอาแจกไม่ได้กระทบอะไรมาก เพราะว่าพวกเขาดูดีกว่าเยอะมากนะครับ ความมั่นใจก็ดูดีกว่า ขุมกำลังก็ดูดีกว่า รวมไปถึงได้เล่นในบ้านอีกนะครับ ทีมเยือนหมดสภาพจริงๆนะครับ แพ้มา ห้า เกมติด เกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะเละเป็นโจ๊กเลยนะครับ แถมต้องมาเยือนแบบนี้อีก แล้วก็สถานการณ์ที่ต้องเปิดเกมบุกใส่ชาวบ้านเขา ผมมองว่าสถานการณ์ของผู้มาเยือนจะยิ่งแย่นะสำหรับยากิโลเนียนะครับ คู่นี้ แฮนดิแคปเปิดออกมานะครับ อาแจกอัมสเตอร์ดัม สองจุดสองห้า ผมมองว่าอาแจกจะสามารถถล่มไปได้แบบสบายๆ สามประตูต่อศูนย์ ดังนั้นคู่นี้ขอเชียร์อาแจกนะครับ ชนะ สาม ลูก มาดูกันที่ฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างนะครับ ก็เป็นเกมนัดที่สองเหมือนกันนะครับสำหรับรอบเพย์ออฟก็เป็นทีมจากอังกฤษนะครับ เชลซีจะบุกไปเยือนเซอร์เวียตนะครับ ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านเซอร์เวียตก่อนนะครับ ห้าเกมหลังสุดแพ้สาม ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งเชลซีเนี่ย ห้านัดหลังสุดนะครับ ก็ชนะสอง แพ้สอง เสมอหนึ่ง ซึ่งเป็นการชนะสองเกมติดด้วยนะครับของฝั่งเชลซี คู่นี้นะครับ เกมแรกที่เจอกันที่บ้านของเชลซีนะครับ เชลซีกุมความได้เปรียบถึงสองประตูนะครับ เอาชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์ ไม่เสียประตูด้วย ดังนั้นนะครับ เชลซีเล่นสบายแน่นอนนะครับ มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านเซอร์เวียตก่อนนะเซอร์เวียตเนี่ยเกมนี้นะครับจะไม่มีวิกตอรี่เมเนงบ้านะครับกองหน้าชาวไนจีเรียที่มีการบาดเจ็บเพียงรายเดียวเท่านั้น นอกนั้นจะยึดชุดเดิมทั้งหมดนะครับแผงหลังนะครับเคโกะซูเมโมโตะนะครับจะประจำการร่วมกับสตีฟเรนัวนะครับ ก็มิดฟิลด์คู่กลางนะเดวิดดูไลนะครับก็จะยืนมิดฟิลด์คู่กลางคู่กับกาเอลออนดูอานะครับสามแนวลุกวางบานิสลาฟสเตวานโนวิชนะครับแล้วก็มีอเล็กซ์อันตูเนสนะครับจะเป็น แนวรุกร่วมกับเดเร็กคูเตซ่านะครับสนับสนุนหน้าเป้าอย่างเอนโซคริเวลี่นะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนเชลซีก็ถือว่ามั่นใจสุดๆนะเพราะว่าเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปถล่มวูฟถึงหกประตูต่อสองนะครับเกมนี้มีโอกาสที่จะสลับผู้เล่นหมุนเวียนค่อนข้างเยอะนะครับกองหน้าตัวใหม่อย่างชูอัลฟีลิกซ์เนี่ยมีโอกาสได้ออกสตาร์ตตัวจริงเลยนะครับแน่นอนว่าเชลซีจะยังไม่มีลิสเจมส์นะครับโรเมโอลาเวียมอยเซสไคเซโดที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับเอนโซมาเลสกาจะมีการ rotation เหมือนนัดแรกอยู่แล้วนะครับแผงหลังนะครับโตซินอาดาราบิโอโยนะครับกับเบอร์ดัวบาเดชิลจะได้ออกสตาร์ทบ้างนะครับอักเซลดีซาซี่ในตำแหน่งวิงแบ็กนะครับอีกวิงแบ็กซ้ายเป็นเรนาโตเวกาแดนกลางนะครับเคียนันดูสเบอร์รี่ฮอลนะครับกับเอนโซเฟอร์นันเดสแนวรุกนะครับกำลังมั่นใจเลยโนนีมานูเอเก้จะได้ลงสนามต่อเนื่องนะครับแล้วก็ชัวฟิลิกซ์อีกหนึ่งข้างเป็นเปโดเนโตนะครับโดยที่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเป็นเอ่อเป็นกองหน้าตัวต่ำคอยสนับสนุนนะครับคู่นี้นะครับก็ อย่างที่บอกไปเชลซีกุมความได้เปรียบมาจากนัดแรกถึงสองประตูเกมนี้ต้องมาเยือนก็จริงแต่ขุมกำลังเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับเกรดบอลก็เหนือกว่าชัดเจนฟอร์มการเล่นก็ดูดีกว่านะครับ วันนี้เชลซีดูดีกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เล่นสบายกว่าด้วยนะครับแล้วก็กำลังเข้าฝักเลยนะครับสำหรับแนวรุกของเชลซีคิดว่าจะสามารถมาเฉือนเซอร์เวียตได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูนะครับคิดว่ายิงกันไม่เยอะก็ถ้าลุ้นเต็มๆก็ลุ้นเชลซียิงสองประตูน่าจะเข้าทางมากกว่านะครับ ส่วนคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับขอไปที่คอนเฟอเรนซ์ลีกเหมือนเดิมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมใหญ่นะก็ปุสกัสนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่าคู่นี้มันแน่นอนห้าเกมหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านปุสกัสถือว่าฟอร์มเยี่ยมชนะมาถึงสามนะครับเสมอสองฟิออเรนติน่าก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันในห้านัดหลังสุดนะครับเสมอสามชนะสองซึ่งเป็นการเสมอสามนัดติดของฟิออด้วยนะครับคู่นี้นะเกมแรกที่เล่นที่บ้านฟิออเนี่ยเสมอกันถึงสามประตูต่อสามนะครับก็ต้องบอกว่าไม่มีไม่มีใครได้เปรียบกว่าใครนะครับแล้ววันนี้ปุสกัสได้เปรียบกว่าด้วยเพราะว่าได้เล่นในบ้านนะครับปุสกัสทีมจากฮังการีนะครับไม่แพ้ใครมาสิบห้าเกมติดแล้วถือว่าเหนียวหนึบสุดๆนะครับเกมนี้สภาพผู้เล่นสมบูรณ์ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับจะนำมาโดยโซนากี้นะครับก็เป็นจอมทัพตัวเก่งของพวกเขานะครับแผงหลังเควิน เคเคสตินนะครับขออภัยเคสตินมาเซลัสนะครับจะประจำการร่วมกับวอเชชโกล่า แนวรุกนะครับกองหน้าตัวเป้านำมาโดยยาขอบปุยยิสนะครับแล้วก็มีพวกโซนากี้นะโจนาธานเลวีนะครับ ฟิออเรนติน่านะเกมล่าสุดในลีกนะครับเปิดบ้านเสมอเวเนเซียศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับนิโก้กอนซาเลสแนวรุกตัวเก่งของพวกเขาเนี่ยย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสแล้วนะครับ สภาพทีมเกมนี้ไม่มีอัลเบิร์ตกุดมันสันแนวรุกตัวใหม่ที่ยังมีการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าในทางกลับกันจะได้มารินปอนกราซิสนะครับพ้นโทษแบนกลับมา ระบบหลังสามของฟิออนะครับก็นำมาโดยแนวรับนะครับดูก้าลานีเอลี่นะครับจะประจำการร่วมกับมาริน ปอนกราซิสนะครับ แดนกลางนะครับใช้โรมันโด มันดราโกล่านะครับประสานงานร่วมกับโซฟิยานอัมราบัตนะครับส่วนแนวรุกจะมีคริสเตียนคูอาเม่นะครับหัวหอกเป็นมอยเซ่เคน คู่นี้นะครับก็ยังคงเป็นฝั่งฟิออที่ขุมกำลังเหนือกว่านะดูดีกว่าหนึ่งลูกนะครับเต็มๆซึ่งคู่นี้ผมก็มองดูแล้วอ่ะ เอ่อปูสกัสไม่ง่าย นะเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการไปเยือนฟิออเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากลำบากแล้วพวกเขาจะเป็นรองเยอะแต่ก็เสมอมาสามประตูต่อสามดังนั้นวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับมีโอกาสที่จะกินกันไม่ลงอีกนะแล้วก็ต้องต่อเวลาไปอีกดังนั้นคู่นี้นะครับ ขอเชียร์เลยว่าน่าจะยิงกันไม่เยอะนะ น่าจะเน้นรัดกุมกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นเกมตัดสินนะครับ ดังนั้นคู่นี้ขอเชียร์ปุสกัสนะครับลุ้นยันเสมอฟิออนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เน้นย้ำนะครับ แอท พี เค สามสิบสาม นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายรวมไปถึงกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ